ขอขอบคุณผู้สนับสนุนคลิปนี้ยูฟ่า168 ศูนย์รวมกีฬาและเกมอื่นๆอีกมากมาย สมัครสมาชิกฟรี พร้อมรับโปรโมชั่นพิเศษที่ Line ID พิมพ์ @mm44 แล้วมาสนุกด้วยกันที่ยูฟ่า168
สวัสดีครับลุงจ่ม433มาวิเคราะห์บอลให้ฟังแล้วนะครับพบกันทุกวันเวลาบ่าย 2ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณไลน์ SIMM44 ผู้ใหญ่ใจดีผู้สนับสนุนของเรานะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ลุงจ่มด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งทั้งช่องจริงช่องหลักนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดทัศนะดีๆประกอบการลงทุนเรามาดูบันทึกกับลุงจ่มกันหน่อยครับทีเด็ดเมื่อคืนเป็นยังไงบ้างคู่แรกคู่หลักของเราครับอังกฤษถล่มมาซิโดเนียไป7-0สบายใจครับกินทั้งเต็งแล้วก็สกอร์สูงส่วนคู่ต่อมาครับฝรั่งเศสครับเอาอีกแล้วครับชนะแค่1-0ตามมา2นัดตายทั้ง2นัดเลยนะครับฝรั่งเศสครับชนะ 1-0 คู่นี้ตายทั้งเต็งแล้วก็สกอร์สูงครับแล้วก็คู่สุดท้ายครับตุรกีครับเอาชนะทีมขาลงอย่างเวลส์ได้นะครับตุรกีชนะไป2-0ครับคู่นี้สำหรับเต็งกินเต็มครับส่วนสกอร์สูงนะครับตายนะครับเสียครึ่งทำให้ผลประกอบการของเมื่อคืนครับอยู่ที่บวก 1,000 บาทแล้วก็ผลประกอบการรวมครับลบ 15,000 บาท คืนนี้ครับยังอยู่กับบอลทีมชาติยูโรรอบคัดเลือกครับโปรตุเกสและพีโดครับจะลงเล่นคืนนี้ครับและก็เช่นเดียวกับเบลเยียมครับที่นัดก่อนทำแต้มหล่นมาซึ่งถ้ายังหาช่องทางดูกันอยู่ครับลุงจ่มแนะนำไปดูไปลุ้นกันได้ที่ดูบอล 168-hd.com ครับทุกลีกทุกถ้วยทั่วโลกชัดเร็วแรงที่ดูบอล 168-hd.com กดติดตามกันใน YouTube รวมถึงช่องสำรองด้วยครับลุงจ่มลงลิงก์ไว้ให้หมดแล้วจัดให้จบครบวงจรที่นี่ที่เดียวสำหรับวันนี้ถล่มให้เว็บล่มกับลุงจ่ม433ถ้าพร้อมแล้วลุยครับทัศนวิจารณ์ประจำวันอังคารที่ 20 มิถุนายนครับคู่แรกครับไปกันที่ยูโรนะครับรอบคัดเลือกกลุ่ม J ไอซ์แลนด์จะเปิดบ้านเจอกับโปรตุเกสครับคู่นี้เตะกันเวลา 01:45 น.ครับในกลุ่ม J ครับไอซ์แลนด์เจ้าบ้านนะครับ3นัดชนะ1เสมอ0แพ้2ยิงได้8เสีย5ครับมีอยู่3แต้มอันดับที่4ส่วนโปรตุเกสครับ3นัดชนะรวดทั้ง3นัดยิงไปถึง13ลูกไม่เสียเลยนะครับเก็บได้9คะแนนเต็มนัดล่าสุดของไอซ์แลนด์ครับเปิดบ้านแพ้ให้กับสโลวาเกีย1-2 10 เกมล่าสุดของไอซ์แลนด์ครับชนะแค่1เสมอ4แล้วก็แพ้5ชนะออสอยู่ที่ 30% แล้วก็สกอร์สูงครับมี4จาก10เกมส่วนโปรตุเกสครับเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะบอสเนีย3-0 10 เกมล่าสุดของโปรตุเกสครับชนะ7เสมอ0แพ้3ชนะออสอยู่ที่ 55% แล้วก็สกอร์สูงครับมี7จาก10เกมการเจอกันครั้งหลังสุดครับเป็นเกมยูโรรอบสุดท้ายนะครับปี 2016 ครับก็โปรตุเกสเสมอกับไอซ์แลนด์1-1ยูโรปีนั้นเนี่ยไอซ์แลนด์ค่อนข้างแกร่งนะครับคู่นี้เจอกันมา3ครั้งครับไอซ์แลนด์ไม่เคยชนะเลยนะครับเสมอ1แล้วก็โปรตุเกสชนะไป2ครั้งครับ ผู้เล่นบาดเจ็บผู้เล่นแบนนะครับทั้งคู่ตัวผู้เล่นสมบูรณ์ครับไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บผู้เล่นแบนนัดต่อไปของทั้งคู่ครับก็อีก80วันข้างหน้าเลยนะครับก็เดือนกันยาเป็นเกมยูโรรอบคัดเลือกนะครับไอซ์แลนด์จะไปเยือนลักเซมเบิร์กนะครับส่วนโปรตุเกสก็จะไปเยือนสโลวาเกีย สถิติเตต้าราคากระชากใจของคู่นี้ครับไอซ์แลนด์เสียอย่างน้อย2ประตู7จาก10เกมเหย้าหลังสุดครับแล้วก็ไอซ์แลนด์เนี่ยไม่ชนะใครในบ้านมา3เกมหลังสุดครับส่วนโปรตุเกสครับชนะ13จาก20นัดหลังสุดครับแล้วก็โปรตุเกสยิงได้2ประตูขึ้นไปเนี่ย13จาก20นัดหลังสุดด้วยนะครับโปรตุเกสเนี่ยชนะมา3นัดติดต่อกันแล้วครับแล้วก็โปรตุเกสเก็บคลีนชีทได้11เกมจาก20นัดหลังสุดนะครับคมมิดเลยนะครับณปัจจุบันราคาต่อรองเปิดมาให้โปรตุเกสครับต่ออยู่ที่ลูกครึ่งจ่ายที่ 0.99 สูงต่ำ90นาทีกำแพงอยู่ที่ 2.75 จ่ายที่ 0.89 ครับแล้วก็สูงครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่1ลูกจ่ายที่ 0.69 ครับกระแสการเล่นจากเอเชียนบุ๊กกี้ไม่มีนะครับ ภาพรวมของเกมคู่นี้ครับแล้วก็เกมที่น่าจะเกิดขึ้นจากข้อมูลข้างต้นครับไอซ์แลนด์ไม่ใช่ทีมเดิมที่เคยเล่นด้วยความห้าวหาญนะครับที่จบยูโร 2016 เนี่ยที่รอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับแล้วก็ครั้งหนึ่งเนี่ยไอซ์แลนด์เคยแกร่งขนาดผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลโลกนะครับปี 2018 ที่รัสเซียด้วยซ้ำครับตอนนี้เนี่ยไอซ์แลนด์ออกสตาร์ทรอบคัดเลือกของยูโร 2024 เนี่ยได้แกว่งๆนะครับขาปัดเลยนะครับเก็บได้แค่3แต้มจาก3นัดครับโดยเป็นเกมที่ชนะนะครับแมวน้อยของยุโรปอย่างลิกเกนสไตน์ไปส่วนโปรตุเกสครับเป็นหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในยุโรปแล้วก็ของโลกด้วยนะครับน่าจะเรียกได้อย่างนั้นเลยนะครับพวกเขาเนี่ยทำผลงานได้ยอดเยี่ยมในบอลโลกนะครับโดยที่ก็จอดที่รอบรองชนะเลิศครับแพ้โมร็อกโกแบบที่น่าชนะรูปเกมเหนือกว่าด้วยนะครับกลับมาที่ยูโรรอบคัดเลือกนะครับโปรตุเกสชนะ3นัดรวดจาก3เกมครับผลต่างประตูได้เสียเนี่ยยิงได้13ไม่เสียเลยนะครับน่าจะเป็นทีมที่ปิดจ็อบได้ไวอีกหนึ่งทีมนะครับสำหรับโปรตุเกส ถึงเวลาฟันธงการเดิมพันครับหน้าตาต่อรองปัจจุบันขอให้แนวทางถล่มเว็บดังนี้ คุณนี่ลุงจ่มขอให้ ดอกจันต่อโปรตุเกสครับ ลูกครึ่ง ไอซ์แลนด์แพ้3จาก4เกมหลังสุดนะครับแล้วก็เสียอย่างน้อย2ประตูจากการแพ้ทั้ง3นัดนั้นนะครับแพ้สโลวาเกียแพ้บอสเนียแพ้สวีเดนนะครับซึ่งดูแล้วเนี่ยเป็นทีมที่อ่อนกว่าโปรตุเกสด้วยซ้ำนะครับวันนี้เจอโปรตุเกสซึ่งแข็งกว่าทีมที่แพ้มาด้วยนะครับแล้วก็เห็นได้ชัดเลยว่าไอซ์แลนด์เนี่ยมีปัญหาในเกมรับนะครับวันนี้เนี่ยมาเจอโปรตุเกสที่บอกไปตะกี้ว่า3เกมที่เล่นไปเนี่ยยิงไปถึง13ลูกแล้วก็ไม่เสียเลยนะครับโปรตุเกสเนี่ยอย่างที่รู้กันครับเต็มไปด้วยตัวผู้เล่นเกรด A นะครับที่เล่นในทีมชั้นนำของยุโรปครับนำทีมโดยพี่โดนะครับที่ไม่รู้ว่าจะหยุดเล่นหยุดยิงเมื่อไหร่เกมนี้เนี่ยจึงไม่น่าจะเป็นงานยากของโปรตุเกสนะครับที่จะเก็บ3แต้มได้ขยับเข้าเป้าหมายไป1ขั้นนะครับ1ลูกต้องมี2ลูกควรจะมาครับเพื่อความแน่ใจนะครับให้ไปทางโปรตุเกสครับ ผลรวมประตูสูงต่ำ90นาทีครับกำแพงอยู่ที่ 2.75 ลุงจ่มให้ไปที่สกอร์สูงครับสูง 2.75 กำแพงเต็งบังคับให้โปรตุเกสต้องยิงห่างอย่างน้อย2ลูกเพื่อกินนะครับในราคาเต็งมองดูแล้วเนี่ยก็น่าจะทำได้นะครับแล้วก็ควรจะมีลูกที่3นะครับโปรตุเกสบอลบุกอยู่แล้วนะครับ3นัด13ประตูการันตีคุณภาพเกมรุกของโปรตุเกสได้เป็นอย่างดีครับแล้วก็ใน9นัดหลังสุดในทุกรายการเนี่ยโปรตุเกสจบที่สกอร์สูง 2.5 ถึง 7 เกมครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยไอซ์แลนด์ครับก็เล่นเกมรุกได้ไม่แย่นักนะครับแล้วก็ยิงได้อย่างน้อย1ประตูใน7จาก8นัดเหย้าก่อนหน้านี้ครับก็ยังไงเล่นเกมเหย้าเนี่ยก็มักจะมีประตูถ้า เราไม่เห็นโปรตุเกสถล่มขาดนะครับเราอาจจะได้เห็นเจ้าบ้านยิงได้สัก1ลูกนะครับก็ดูแล้วเนี่ยน่าจะมี3ลูกขึ้นไปสำหรับเกมคู่นี้ครับสกอร์ที่คาดคิดว่าโปรตุเกสจะชนะไปได้ครับ1-3แล้วก็สูงครึ่งแรกครับกำแพงอยู่ที่1ลูกลุงจ่มว่าน่าสนใจนะครับครึ่งแรกน่าจะมีประตูคู่นี้ครับส่วนตัวให้เน้นไปที่ต่อโปรตุเกสครับ ลูกครึ่ง ส่วนอีก2ทีมที่ลุงจ่มขอฝากเป็นแนวทางเอาไว้ต่อสเต็ปก็ดีหรือว่าจะตีเดี่ยวก็สวยครับไปกันที่กลุ่ม F ครับเอสโตเนียจะเปิดบ้านเจอกับเบลเยียม 1:45 เช่นกันครับภาพรวมครับในกลุ่ม F เริ่มที่เจ้าบ้านก่อนเอสโตเนียครับเอสโตเนีย2นัดยังไม่ชนะเลยครับเสมอ1แล้วก็แพ้1ยิงได้2เสีย3ครับมีอยู่1แต้มอันดับที่4ส่วนเบลเยียมครับ2นัดชนะ1เสมอ1ยังไม่แพ้ครับยิงได้4เสีย1มีอยู่4แต้มอันดับที่2นัดล่าสุดของเอสโตเนียนะครับบุกไปเสมออาเซอร์ไบจาน1-1ครับ10เกมหลังสุดของเอสโตเนียครับชนะ4เสมอ4แพ้2ชนะออส 100% เลยนะครับโอ้โหแพ้ก็แพ้ไม่ขาดนะครับก็กินในส่วนของเดิมพันไปนะครับแล้วก็สกอร์สูงเนี่ยมีอยู่3จาก10เกมส่วนเบลเยียมครับทีมเยือนเกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเสมอกับออสเตรีย1-1ครับ10เกมหลังสุดของเบลเยียมชนะ5เสมอ2แพ้3ชนะออสอยู่ที่ 30% ครับแล้วก็สกอร์สูงเนี่ยมี4จาก10เกม Head to Head การเจอกันครั้งล่าสุดของคู่นี้ครับเป็นการเจอกันที่บ้านของเบลเยียมเบลเยียมชนะเอสโตเนียไป3-1ครับคู่นี้8ครั้งที่เจอกันเอสโตเนียชนะแค่ครั้งเดียวครับเสมอกัน0ครั้งแล้วที่เหลืออีก7ครั้งเป็นเบลเยียมชนะหมดเลยครับสถิติคมเลย ภาพรวมนะครับของเกมคู่นี้ครับเจ้าบ้านเอสโตเนียเนี่ยยังไม่ชนะใครเลยในยูโรครั้งนี้นะครับเอสโตเนียเนี่ยอยู่ที่4ในกลุ่ม F ครับซึ่งน้อยกว่าเบลเยียมอันดับที่2เนี่ยมีคะแนนน้อยกว่าอยู่3แต้มนะครับเอสโตเนียเนี่ยแล้วก็อาเซอร์ไบจานเป็น2ทีมที่ในกลุ่มนี้นะครับที่ยังไม่ชนะใครในกลุ่ม F พวกเขาเปิดหัวด้วยการแพ้ออสเตรีย 2-1 นะครับแล้วก็เสมอ 1-1 กับอาเซอร์ไบจานอย่างที่บอกไปครับส่วนเบลเยียมหลังจากที่นะครับผิดหวังในบอลโลกที่กาตาร์นะครับเบลเยียมก็ต้องการที่จะแก้ตัวนะครับทำผลงานให้ดีในยูโรก็เบลเยียมเนี่ยออกสตาร์ทได้ดีนะครับชนะสวีเดน3-0ในเกมเปิดสนามนะครับแต่ก็มาทำแต้มหล่นอีกครั้งครับจากการไล่ตีเสมอออสเตรีย1-1นะครับเกมนี้เบลเยียมไม่อยากพลาดทำแต้มหล่นอีกแน่ครับดูจากฟอร์มแล้วก็ตัวเลขสถิติคู่นี้ลุงจ่มให้ ดอกจันต่อเบลเยียมครับลูกครึ่งควบ2น่าสังเกตอยู่อย่างนะครับเอสโตเนียเนี่ยเล่นเกมรับได้ค่อนข้างดีในช่วงหลังครับโดยเสียต่ำกว่า 1.5 ประตูนะครับใน 10 จาก 11 เกมหลังสุดแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยสถิติในยูโรรอบคัดเลือกของเอสโตเนียเนี่ยน่าห่วงนะครับโดยไม่ชนะในเกมยูโรมาแล้วถึง 10 เกมติดต่อกันนะครับเกมนี้เนี่ยด้วยมาตรฐานของทีมนะครับดูแล้วน่าจะมือเปล่าอีกครั้งนะครับเจอกับเบลเยียมที่มาตรฐานสูงกว่านะครับนอกจากนั้นเนี่ย head to head การพบกันเป็นเบลเยียมครับข่มบานอย่างที่บอกไปครับดูแล้วเนี่ยเบลเยียมน่าจะบุกมาเก็บ3แต้มได้นะครับ1ลูกมีแน่นะครับ2ลูกต้องมีนะครับเพื่อความมั่นใจนะครับแล้วก็รอลุ้นลูกที่3นะครับกินเต็มลูกที่3ได้สูงต่ำ90นาทีครับกำแพงอยู่ที่3ลูกลุงจ่มให้ไปที่สกอร์สูงครับสูง3ลูก ด้วยการที่เกมก่อนเนี่ยเบลเยียมทำแต้มหล่นมานะครับเกมนี้ต้องเดินหน้าเต็มที่แน่นอนกำแพงเต็งเนี่ยให้เบลเยียมยิง3ลูกถึงจะกินเต็มนะครับมองแล้วเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้สูงครับแล้วยิ่งบวกกับเอสโตเนียเนี่ยจบสกอร์สูง 2.5 ใน 7 จาก 10 เกมยูโรหลังสุดด้วยนะครับเอสโตเนียเนี่ยไม่แกร่งนักเบลเยียมน่าจะยิงผ่าน3ลูกได้ครับสกอร์ที่คาดคิดว่าเบลเยียมบุกมาชนะได้0-4ครับแล้วก็สูงต่ำครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่ 1.25 ลุงจ่มว่าน่าสนนะครับก็รอ rate ต่ำนิดแล้วค่อยกดคู่นี้ครับส่วนตัวให้ดอกจันครับต่อเบลเยียมลูกครึ่งควบ2 ส่วนอีกเกมที่เอามาฝากกันครับไปที่กลุ่ม A ครับสกอตแลนด์จะเปิดบ้านเจอกับจอร์เจียครับเวลา 01:45 น.สถานการณ์ในกลุ่ม A ครับตอนนี้ครับเจ้าบ้านสกอตแลนด์ครับ3นัดชนะรวด3นัดเลยนะครับยิงได้7เสีย1มีอยู่9แต้มเต็มส่วนจอร์เจียครับ2นัดชนะ1เสมอ1ยังไม่แพ้ครับยิงได้3เสีย2มีอยู่4แต้มครับเป็นอันดับที่2นัดล่าสุดของเจ้าบ้านนะครับสกอตแลนด์สุดยอดเลยนะครับบุกไปชนะนอร์เวย์ได้1-2 10 เกมหลังสุดของสกอตแลนด์ครับชนะ7เสมอ1แพ้2ชนะ odds อยู่ที่ 80% แล้วก็สกอร์สูงครับมี7จาก10เกม ส่วน ทีมเยือนครับจอร์เจียเกมล่าสุดบุกไปชนะไซปรัส1-2ครับ10เกมหลังสุดของจอร์เจียนะครับชนะ7เสมอ2แพ้1ชนะ odds 70% แล้วก็สกอร์สูงครับมี7จาก10เกมไม่ธรรมดาครับการเจอกันครั้งหลังสุดของคู่นี้ครับย้อนกลับไปเมื่อปี 2015 ครับจอร์เจียเปิดบ้านชนะสกอตแลนด์ไป1-0ครับคู่นี้4ครั้งที่เจอกันสกอตแลนด์ชนะไป2ครั้งครับแล้วก็จอร์เจียชนะไป2ครั้งสูสีครับ วิเคราะห์เกมคู่นี้ครับ สกอตแลนด์จอมเซอร์ไพรส์นะครับเพราะว่าเริ่มต้นได้อย่างน่าทึ่งในยูโร 2024 รอบคัดเลือกนะครับสกอตแลนด์เนี่ยเป็นที่1ในกลุ่ม A ครับเหนือจอร์เจียอยู่5แต้มปัจจุบันเนี่ย จอร์เจียครองอันดับที่2นะครับสกอตแลนด์เนี่ยเป็นหนึ่งในทีมที่ชนะ3จาก3เกมแรกนะครับเริ่มด้วยชนะ 3-0 เหนือไซปรัสนะครับแล้วก็เกมที่สุดยอดมากนะครับพวกเขาเอาชนะสเปน2-0รวมถึงนัดล่าสุดที่บุกไปชนะนอร์เวย์ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บด้วยนะครับไล่แซงชนะท้ายเกมอย่างแสบนะครับยอดเยี่ยมมากส่วนจอร์เจียเนี่ยเริ่มต้นด้วยการเสมอกับนอร์เวย์ 1-1 ก่อนที่จะชนะไซปรัส2-1นะครับในเกมล่าสุดสตาร์ของทีมก็แน่นอนครับควิชาคลาสเตเลียนะครับตัวรุกฟอร์มแรงจากนาโปลีครับดูจากฟอร์มแล้วก็ตัวเลขสถิติคู่นี้ลุงจ่มให้ รองจอร์เจีย1ลูกครับ เมื่อสเปนเนี่ยได้แชมป์ยูฟ่าเนชั่นลีกไปแล้วการันตีตำแหน่งในรอบสุดท้ายนะครับว่าจะได้ไปเล่นรอบสุดท้ายแน่นอนอีก2ทีมที่ดูมีความหวังสุดนะครับรองลงมาเนี่ยก็คือจอร์เจียกับสกอตแลนด์เนี่ยวันนี้ก็จะมาวัดกันเองนะครับเกมนี้เลยมีความหมายเป็นอย่างมากจอร์เจียกับทีมในระดับเดียวกันเนี่ยถือว่าเป็นเต้ยนะครับพวกเขาเนี่ยจบเป็นแชมป์ของ Flight C นะครับกลุ่มที่ 4 โดยมีอยู่ 6 นัดนะครับเก็บได้ถึง 16 แต้มในยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับ Flight C ครั้งหน้าเนี่ยจะได้เลื่อนชั้นมาเตะใน Flight B นะครับถือว่าเป็นทีมที่ประมาทไม่ได้ขณะที่สกอตแลนด์ครับก็อย่างที่เห็นครับกำลังมั่นใจฟอร์มดีด้วยครับในเนชั่นลีกเนี่ยก็เป็นแชมป์ของ Flight B1 นะครับ Flight B กลุ่ม 1 ครั้งหน้าเนี่ยจะได้เลื่อนชั้นไปเตะใน Flight A เลยนะครับแต่เกมล่าสุดกับนอร์เวย์เนี่ยสกอตแลนด์เนี่ยต้องไล่ตีเสมอก่อนที่จะมาเฉือนชนะในท้ายๆเกมซึ่งลุงมองว่าเกิดจากความลกของนอร์เวย์ด้วยส่วนหนึ่งนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเกมน่าจะจบลงด้วยการเสมอโอเคนะครับว่าฟอร์มโดยรวมนะของสกอตแลนด์ดีกว่าแน่ตามราคานะครับ1ลูกนะครับแต่ลุงจ่มมองว่ามันแพงไปนะครับจอร์เจียแพ้1ลูกยังได้จาก ยังได้คืนเงินนะครับยังเจ้าคืนเงินจอร์เจียเนี่ยก็กำลังสร้างทีมขึ้นมาใหม่กำลังมั่นใจนะครับลุงจ่มว่าน่ากัดฟันรองไปทางจอร์เจียนะครับหวังมายันเสมอได้เต็มที่แพ้ลูกเดียวนะครับเจ้าคืนเงิน สูงต่ำ90นาทีครับกำแพงอยู่ที่ 2.25 ลุงจ่มให้ไปที่ดอกจันสกอร์ต่ำครับ 2.25 อย่างที่บอกไปนะครับพอสเปนเข้ารอบเนี่ยเกมเลยยกระดับความเข้มข้นขึ้นมาเลยนะครับเก่งใหญ่เจอเก่งเล็กนะครับสกอตแลนด์เจอจอร์เจียที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ได้เป็นทีมที่ยิงถล่มทลายอะไรทั้งคู่ครับยามเจอกับทีมระดับใกล้ๆกันจอร์เจียเนี่ยอย่างที่บอกไปควิชชาคลาเทเลียนะครับเป็นตัวที่ไปกับบอลได้ดีครับสร้าง big play ได้ด้วยตัวเองครับก็น่าจะมาเน้นรับแล้วก็สวนกลับขณะที่สกอตแลนด์ครับไม่ได้มีดาราเด่นนะครับแต่อาศัยทีมเวิร์กมากกว่าคงครองบอลแล้วก็กดดันไปเรื่อยๆนะครับมองแล้วลูกเดียวน่าจะตัดสินผลแพ้ชนะได้ครับไปทางสกอร์ต่ำดีกว่าสกอร์ที่คาดคิดว่าเสมอกัน 1-1 นะครับแล้วก็ครึ่งแรกนะครับกำแพงอยู่ที่1ลูกลุงจ่มว่าไม่น่าสนนะครับถ้าเกิดจะเล่นไปทางสกอร์ต่ำครับคู่นี้ส่วนตัวให้ไปที่ดอกจันสกอร์ต่ำ 2.25 ครับ สรุปทั้ง 3 ทีมที่ลุงจ่ม433 ให้เอาไปถล่มเว็บในวันนี้ครับ Line SIMM44 ใจดีให้ฟรีทั้ง 3 ตัวครับคู่แรกครับให้ดอกจันต่อโปรตุเกสครับลูกครึ่งครับแล้วก็ไปที่สกอร์สูง 2.75 ครับของแพงคือของดีน่าจะยิงผ่านครับส่วนคู่ต่อมาครับคล้ายกันเลยนะครับให้ต่อดอกจันครับเบลเยียมลูกครึ่งควบ2ครับแล้วก็ไปที่สกอร์สูง3ลูกครับก็เป็นของแพงอีก1คู่ครับแล้วก็คู่สุดท้ายครับให้รองจอร์เจียครับ1ลูกแล้วก็ไปที่ดอกจันสกอร์ต่ำ 2.25 ครับวัดใจไปที่จอร์เจียครับทั้งหมดก็เป็นทีมที่ชอบในวันนี้ครับถ้าชอบเหมือนกันก็เชียร์ด้วยกันนะครับแล้วก็อย่าลืมแอดไลน์มา Line SIMM44 จะให้จบครบวงจรทั้งลุ้นทั้งเชียร์ทั้งทัศนะทีเด็ดที่นี่ที่เดียวครับทุกบ่าย 2มาเจอกันฝากกดติดตามด้วยขอให้ทุกท่านโชคดีครับใครกดไลค์ใครเม้นใครแชร์ขอให้เฮงๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ